เหี้ยหมาเย็ดแม่อุ้ยเหี้ยเย็ดแม่เฮ้ยเหี้ยเย็ดแม่
<coughs> มาแล้วไอ้เหี้ยผ่านนาทีผีเสื้อ
เอาแล้ววะ อะไรวะเนี่ย
เลบานอน
วู้สวยมาก รีสอร์ท
อู้แหลกมาก <laughs> แหลกมาก
รีสอร์ท
เปิดสุดเลยเปิดสุดเลยเปิด
แม่งหลอกกูทางตันพี่อ้ำแม่ง
อ๋อกูไม่รู้ไปหมดอะเผื่อมีรูอะไรยอกๆให้กูเข้าไปกูแบบโดนจัมเปิ้งตาย
ก็เดินมาสู่ทางกันไหมเนี่ย
ไม่รู้อะไปต่อเลยขึ้นเลยโจรสลัดละ
ทีมโกเฮียวันพีซ
<laughs>
อาจิเกมงยูเมมงจับ
เนี่ย
โอ
มาเข้ามา
้
อาชาไนไอ้เหี้ย
อาจารย์นายซามูไรโตะ
โอ้อัศวิน
ซามูไรโตะ
ซามูไร
เออมึงเป็นไหนกันนี่ทิ้งกู
ดาบพิฆาตอสูรอีกแล้วตอนนี้
เนี่ยเจอประตูแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจอประตูละเปิดเลย
ไปได้ไหม
เรื่องแสง
Butterfly Spirit ต้องการวิญญาณ
มียานผีเสื้อ
มาข้างบนดิ
เฮ้ยเสียงอะไรนี่
เสียวิญญาณวิญญาณซามูไรโตะนี่ไง
นี่ไงมีดาบด้วยเฮ้ยนี่ไงอะไรอ่ะนี่ไงวิญญาณ
เก็บดาบเก็บดาบได้ปะ
ลองดูมุมอื่นที่เผื่อมีอะไรให้เปิด ไปเลยไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ใส่ชุดเร็วกูใส่ชุดเร็วกูใส่ชุดได้ปะเนี่ยมึงลงไปยังอ่ะมึงลงไปยังอ่ะ
ลงมาแล้วกูลงมาแล้วกูลองไปเปิดประตูแห่งแสงสว่าง
เอ๊ะเปาเลยมึงคนเดียวแล้วน้องเอาเหี้ยหรือกูเนี่ยนี่หว่าจัด
เปิดเลยละกันเอ้า
เปิดทุกคนเหรอ
เก็บ ไม่ใช่ต้องมีเก็บได้คนเดียวหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย รัสเซีย
เหี้ย
เหมือนเฮียเพลงญี่ปุ่นแต่ใส่เพลงเฮียไม่รู้เนี่ยโอ
เสียเหี้ย มึงเตรียมจำเลยแค่นั้นแหละเฮ้ย
้
เฮ้ยอุ้ย
พี่ปั๊มมาดูนี้ดิ
ฮะ
หอมเตอเลยเนี่ยเลย
เฮ้ย
เด็กโปก
เออว่ะเหี้ยเด็กเด็กเด็กไอ้เหี้ย
เหี้ยเด็กไอ้สัตว์ หุ่นเหี้ยหุ่นไปเลยไปเลยใครนำใครก็นำไอ้เปามึงอะอยากตายก็นำ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เชี่ยดับไปฆ่าสุดอีกแล้ว
เว้ย
เฮ้ยแดงๆนะ
ขอคอยผลพันปีเฮ้ย
แม่งโผล่มาตรงกงแน่เลยมึงคอยดูนะ
เอาเว้ยเว้ยเว้ยพี่ไปไหนอะพี่ปั๊มมา
คอยดูนะ
นี่อะไรกูอยู่ข้างมึงเนี่ย
เฮียมาอยู่ข้างกูเดี๋ยวไอ้สัตว์ มันโผล่มาตรงกงนะคอยดูนะ
เพลงเริ่มหลอนเรื่อยๆครับเพลงเริ่มบิ้วเริ่มบิ้วเริ่มเล้าแล้วเริ่มเล้าแล้วอย่าเล้าหรือ
อุ้ย เลือด เตอะ
ขอร้องน้องอย่าเล้าหรือนะ
มันจะโผล่มาคอยดู มันจะโผล่มา
ขอร้องน้องอย่าเล้าหรือนะแค่นั้นแหละ
เอาสิมึงจำกูดิ
พูดไปกันกลัวไว้ก่อน จะโผล่มา <laughs> จะโผล่มา
เว้ย
ไม่เห็นโผล่เลยนั่นไงไม่เห็นโผล่เลย
โว้ อะไรเนี่ย
สายสะดือใครนี่
กดปุ่ม
สายสะดือ
เฮ้ยต้องไปหาตัวเลขด้วยอะไรอ่ะ
แสดงว่าทางเนี้ยอาจจะให้เราไปนะหรือหาจากห้องนี้วะ
เรือหาจากห้องที่มันมองได้วะ
จริงหา
เออว่ะกูว่าใช่กูว่าใช่โอม
เฮ้ยนี่ไงเลข
เรียกอะไรวะ
ไหนอ่ะ
อ้าวไม่ใช่
มาไม่ให้ใส่ไม่ใช่เออไม่ให้ใส่เวน
เออมันให้ใส่ไม่ว่า
กูว่าแล้วมันให้เราวิ่งกลับไป
ต้องกลับไปว่ะ
เฮียแล้วไง มันเอากูแน่รอบเนี้ยมันเอากูแน่
แต่คอไม่ดีว่ะ มองเข้าไปดิหาดิ
ดูดีๆนะ
ไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมีเลย
เฮียเพลงแม่งหลอนจริงไอ้เฮีย
เฮีย แล้วเลขมันจะดูไงอ่ะ
นั่นดิ
A few moments later.
อาจจะอยู่ตรงม้าเนี่ยอาชนัย นี่ไงนี่ไง
เออว่า
เออนี่
วิ่ง
2 V
2 5
257อะไรเนี่ย
8 8 8หรือ7 วะมอง
257
3
ไม่
257
25 2573
เออ 2573ป่ะ
โอเค เฮ้ยให้เขาเดินเข้าไปก่อนแล้วนะไอ้เฮียรีบมากนะไอ้สัตว์
ไอเปาไอเปา เปาเดี๋ยวมึงโดนจำรอกูด้วยเดี๋ยวโดนจะได้โดนจำพร้อมกัน
จำไม่ได้จำบะเมง เฮ้ยจะมองกันเฮียเอาไปเอาตัวไปโดนกับดักก่อนไง
<laughs>
ไม่มีไม่มีไม่มี
เท่าไหร่นะไอ้เฮียลืม
สอง สองเท่าไหร่วะ สอง
อ้าว
สอง
อ้าว
25 3528 2538ไม่ใช่สัตว์มั่ว
เฮียละ
มึงกลับไปดูนะมึงได้กลับไปดูนะ
<laughs> รู้ปะเนี่ย
2578ป่ะ
ไม่ใช่7
2573ไอ้ควาย2573
ไม่ใช่7 8 3
7เถอะพี่ปั๊มมันคือ7ไม่ใช่8มันคือ73กูจำได้ข้างหลังอะ
8 3
สอง
2573
7 เหรอ
บอกแล้ว 2573กุญแจ
เออ7 7
ไปดิไปไหนต่อให้กูไปเปิดไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
เปิดตรงม้าเหรอขายลานเหรอ
อยากโดนย้ำอ่ะ ตกใจเลยที่ปล่อยลงไม้ที่คุณว่าใครไป
<laughs> เฮ้ย
โดนไอ้สัตว์โดน
มันออกมาได้ไง
เฮ้ย
เดิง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 
มึง ออกมาได้ไงมึงมาจากไหนโอ้ยเฮียหมาเย็ดแม่กระโดดหนังหีเฮียเย็ดแม่ <laughs> ไอสัตว์ เย็ดแม่
คือเขา ไอ้เหี้ย
โอ้โห ไม่จำแบบไปเชี่ยมากอะมันจำเชี่ยมาก
มันจำแบบเราไม่ตั้งตัวเราไม่ตั้งตัว
ไม่ไหวแล้วกูคอยืดแล้วคอยืดหลบจอเลยสัตว์
โอ้
<laughs> กูขอยืดไม่ได้
อย่างเอ้ย
มันให้เราไปไหนก่อนให้เราไปเปิดไหนก่อน
ว้า
มันให้ทำอะไรมันให้ทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะ
เราไม่ต้องเดินกลับหรือเปล่าอาจจะมีทางข้างในห้องนั้น
เออไม่แน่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 
ควรต้องไปห้องนั้นอะถูกแล้วหรือเปล่าหรือแต่มันให้เรากลับมา
ไม่มันแต่มันมี จำให้เรา
เออมันมี
เนี่
โดนนะ
จำมันมีจำดัก
ยเนี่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 ย
เอ้ยเนี่ยตัวไอ้เปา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 
เนี่ยห้องมันมี ห้องมันมีรอยๆเหี้ย
โอ้
เอามึงเข้าไปดิเฮียมึงเข้าไปดิ
มาแล้วเอามาแล้วเปิดเลยเปิดต่อ
อสูรใหญ่
เฮ้ย
อสูรใหญ่
เฮ้ย
อ๋อวาบวาบ
อุ้ย
โดนดูดโดนดูดไอ้เฮีย
วาบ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 
ว้าวว้าวว้าว
โดนดูด ไปหาของหกอย่างเงี้ย
หาของว่าเบิร์นเหรอ อุ้ยเฮียเย็ดแม่ไอสัตว์เอ้ยมือ
เฮีย
เฮีย
นรก
กูไม่ไหวกูไหวกูไหว
วัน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 
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว หัวเข่าโขกไม่หยุดไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ไหวแล้วเอาแม่งกลัวแม่งจริง
กูกำลังบวชอสูรใหญ่เหี้ยเอ้ยอยู่ไปแมงมุมเนี่ยมาตามเต็มเลยเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไอ้เนี่ย
อุ้ยนี่ไงเจอแล้วชุดอ๋อให้หาชุดเหรอ
ซื้อกล่องมาใส่สู้แล้วได้ไม่บวก
ไอ้เปาพี่ปั๊มยืนบังกูเก็บไม่
เออ
บางกู
ได้
ไม่ยืนทับ
เก็บไม่ได้จริง
ไอ้เหี้ยพี่ปั๊ม
ไปที
ไอโอมายืนบังกูเกือบเก็บได้แล้ว
ทำทำไมอ่ะ
มึงเนี่ยไม่ยืนทับอะไอ
เมื่อกี้เนี่ย
เอ้า
โยไม่เอาไปเลยคนเดียวแม่งไม่แบ่งใคร
กูยังไม่ได้ใส่เลยน้องกูยังไม่ได้ใส่เลย
แม่งใส่แล้วนะบารมีตึม
<laughs> เอ้ามันหายไปไหนเอ้าใครเก็บไปอ่ะ
ไม่รู้
ไม่มันอยู่ใน inventory หรือเปล่า
กดเซฟบี้ด้วยดิ
นี่ไงอยู่กับกูเนี่ย
ไม่ได้อยู่กู
ไม่ใช่
ก็ไม่กลัวไม่เกี่ยวไม่ใช่ชุดเกราะถ้าเก็บแล้วต้องขึ้นหนึ่ง
นี่ไงอยู่กู
เอ้ยเอ้ยพี่แม่งถือเป็นชุดเลยใส่ได้ปะล่ะ
ไม่ใส่ไม่ได้มันไม่ใช่
เอาไปบูชาเหรอ
มันน่าจะต้องเอาไปบูชามั้ง
เอาไปเผาเออ
นี่ไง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 
เบิร์น ไม่เขียนว่าเบิร์นพี่ปั๊ม
นี่
นี่ไง burn
เฮ้ยอยู่ไหนกันนะ
นี่ไงมา burn เนี่ยเอา burn อ๋อชุดเกราะมาเผาหกอันชุดเกราะมาเผาหกอัน
burn burn burn
เบิ ร์นเบิร์นเบิร์น
ไปหามาเผาตรงนี้ไงไปหามาเผา
burn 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 เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว burn ก่อน
รีบเผาดิพี่ปั๊มทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาออกมาอยู่เอาของออกมาอยู่เอาของออกมาอยู่ไม่ไง
ไปเลยหนึ่งศพไอ้สัตว์
ไปเลยนะคราวเนี้ย
อ๋อมันจะมีดวงวิญญาณ
ไม่เห็นก้อนหนึ่งแล้วกูเห็นอีกก้อนหนึ่งแล้วกูเห็นอีกก้อนหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเสีย
ใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
หน้าซูมหน้าซูม
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
ไอ้วิญญาณซามูไรวิญญาณซามูไรโต
ผีชุดเกาะผีชุดเกาะผีชุดเกาะไอ้เป้า
ไอ้โอมันไม่หยุดไม่หยุดเอาไอ้โอมันไม่หยุดเอามันเอาใครแล้วเอาเลย
โหตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
เอาเลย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 เอาใครแล้วเอาเลยเอาเลยใครเอาเลยเอาเอาเอาเลยเอาพี่ปั๊มมาเลยพี่ปั๊ม
กูเจอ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  เฮ้ยเหี้ยเย็นแม่ เหี้ย
ฟังกูน้ำกิ้งเก็บของได้ด้วย
กูกำลังเก็บเลย
5 minutes later.
เฮ้ยในไงอ๋อของมันจะเป็นแบบผีเสื้อเว้ยมันเห็นเป็นผีเสื้อ
เออกูก็บอกอยู่เป็นผีเสื้อ
ไอ้ปั๊มน่ะไอ้นี่ไงที่กูเก็บแล้วกูตายเนี่ยเก็บไปดิเก็บไปเผา
มันอยู่มีฝั่งโน้นอีกอันหนึ่งอะ
ไม่มันกูไม่เห็นเป็นอันหนึ่งกูเห็นเป็นตัวหนึ่งไงไอ้เหี้ย กูเห็นเป็นตัวพี่อ๊อฟไอ้เหี้ยหน้ากูอะ
<laughs> นี่ไงกูเผาเลยกูเผาเลย
กูเจอไม่รู้พี่ปั๊มกูเจอประตูทางออกแล้วเจอประตูอ๋อนี่ประตูไม้ไหวเฮ้ย
เหมือนโลก
กูเจอกูเจอกูเจอไม่หยุดไอ้ปามึงก็ช่วยกันหานั่นดิ
เว้ย โดนหลอก ช่วยอยู่โดนหลอกเนี่ยมาผิดทางเนี่ยเฮียแล้ววิ่งหนีมันทันนะเว้ยตัวเนี้ย
เฮ้ยไอ้โยม มึงขำเหี้ยอะไรสัตว์ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วมากูเผาต่อเลย เผาต่อเนื่อง <laughs> นี่นะครับอาการของคนที่ตะโกนไม่ได้นะครับโดนแม่ด่า
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ โอ้
เอากูจริงเอากูจริง
โอ้
ไอ้เหี้ย
เอากูจริงเอากูจริง
เฮ้ย
มันเอาจนกูตายมันเอาจนกูตายมันตามไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยมันทำยังไงให้มันเลิกตามเนี่ยฮะ
กูเจอ โอ้มึงดูดาบมันเต็มมันเต็มยศเลยนะของมันไหนเหี้ยเห็นไหมนะ
ของฟูไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงแตกแน่เดี๋ยวกูเผาเสร็จอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอ
เฮ้ยกูมาทางไหนอ่ะกูเจอโอ้ยมันทางมันใหญ่อยู่เนี่ย
กูเจอเหมือนกันพี่ปั๊มของ
กูเจออีกอันหนึ่งละ
เอาเจอแต่ผีเสื้อ เอาไปเก็บไปแล้วเหรอตรงนี้
เฮ้ยเจอกูเจอสองอันเลยกูเจอสองอันเลย
ไว้ โอ้ยมันเอาแต่กูวะกูถามหน่อยเหี้ยมันล็อกกูอีกแล้วโอ้
มึงตามกูอยู่เบกูตายไปแกไอ้เหี้ย
<laughs> กูรอดอยู่เว้ยกูมาเอาของอยู่แค่นั้นแหละ
โอ้ตามกูติดเลยนะ แหมกูตายสัตว์
กูเห็นที่โอมตายต่อหน้ากูเลยเวน
โอ้
มากูรับมากูรับน้อง
กูมีของในตัวกูสองอย่างอะตอนเนี้ย
เออ
เอาไปเผาดิพี่ปั๊มเอาไป checkpoint เดี๋ยวมันตายแล้วหายนะ
ไม่ กูรู้แล้วว่ามันหายแต่ว่ามันใน
แล้วไปนั่งเก็บใหม่อ่ะ
มันมีพงหญ้าเว้ยมันแอบในพงหญ้าได้น้อง
นี่มัน
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่อ่ะกูเหลือบได้
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวกูทำมั่ง
เหี้ยละ แอบได้จริงแอบได้จริงแอบได้จริง มาแมวกู
แบบล็อกถ้าเกิดมันล็อกตัวเราแล้วมันก็ไม่เอาใช่ไหมเนี่ย
พอรู้
เออเนี่ยกูโดนล็อกเนี่ยกูมันไม่เอากู กูมีสองอันไหนเปาพากูไปเผาดิขาดอีกอันเดียว
เนี่ย
มันมา
เฮ้ย
มา
ละ
พี่ปั๊มกูเจอพี่ปั๊มแล้ว
แล้วกูเดินมา
พี่ปั๊มไหนกูอยู่ไอ้เปานี่
เจอตึมเลยกูเจอตึมเลยกูเจอตึมเลยตรงเนี้ย
เออนี่อะพี่ปั๊มเนี่ย
อันนั้นกูเก็บมาหมดแล้วสองอันนั้นอะ
สามอัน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 ไปสองอันเออตรงนี้ไม่เอาไม่เอา
สองอันนั้นกูเก็บมาหมดแล้วอันนั้นอะ
อ๋อ โดนรู้หมดเลยไอ้เหี้ย
เอาไปเผาดีเอามาไปเผาดี
อันสุดท้ายอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
หาอยู่เนี่ยไม่เจอที
เราเอาไปเผาดีจะได้รู้ไง
นี่ไงอันสุดท้ายใช่ป่ะขวาขวา
ไหน
น่ะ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 
โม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 
ม่วงไม่ม่วงไม่ม่วง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยฝั่งไหนวะ
เข้าป่าแล้วเข้าป่า
โอ้ โอ้
ป่าแล้วเข้าป่า
กูทันไหม
กู
เฮ้ยทันไหม เอ้า What the fuck กูสาวิ่งมาตั้งไกล กูจะกลับมาตรงนี้ยังไงเหี้ย
ไม่ กูคือ
กูมาหมวกละ ผู้ไม้เฮียนี่ใช้ไม่ได้จริง
นะครับไม่
สองอันละมา อันสุดท้าย อันสุดท้าย
ไปเจอประตูทางออกแล้ว
ได้เวลากูเผาหนัก
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย นี่มันทางเข้าไอ้สัตว์
ไอ้เปารออยู่ปะ
รออยู่
เหนื่อยเหี้ยปอไม่ไปไหนเลย
เจกูเผาอยู่
โอเคกูไปหาพี่ปั๊ม
เผาอยู่ เผาอยู่ เผาอยู่กูเผาอยู่กูเผาอยู่
เห็นพี่ปั๊มเผาเหี้ย
mimic มา mimic มา
ครบแล้ว
มาแล้วผมแล้วมาดิ
เล่นแล้วเนี่ย
โอ้
เล่นเลย
เย็ด
จะมีมิก
mimic เล่นดีกว่า
ฮะ
เออ ว่าจะเล่นด้วย
ไม่หาแล้วเล่นอยู่เนี่ย
อะไรอะ Myself into set the danger free but จบแล้วใช่ปะ
จริงเหรอยังเอชิเมนยังไม่ขึ้นเลย
เออว่ะ Special อาจจะคุยเสร็จปุ๊บ achievement ขึ้นเลยไง เนี่ยมันบอกอะไรเนี่ย
เว้ยฉากคาซีน
คุณเป็นคนพิเศษก็ไม่รู้อ่ะ ด้วย ดาบ
Hidden my don't thing in the end
ชีเลเวลไฟเลยตอนนี้โอ้โหสับเข้าไปตอนนั้นซับไวมาก
เออมันไว มันไวจริง
แต่มันยังไม่จบนะ achievement ยังไม่มาเลย
จริงจริงจริง
จริงให้เราไปฟันเราไปดักเพื่อศูนย์จริงกันเนี่ย